ทูทีสวัสดีครับผมกุมารนะครับวันนี้ผมมาพอมางานลาบกินด้วยกันเนาะวันนี้มันพิเศษนะครับ special วันนี้ก็วันนี้ก็ทำเป็นลาบหมูนะครับ ก็หาที่ร้านที่ไว้ใจได้เนาะนะครับ ลาบเสร็จแล้วนะครับเอาแบบนี้เลยให้ดูเลยเนาะลาบเสร็จแล้วครับร้านที่เขาไว้ใจได้เนาะนะครับ ก็ใส่เลือดไปเลือดนี่ก็เนี่ยคือละเอียดเรียบร้อยนะครับ บางครั้งเขาก็มีเวลาเนาะ เอาเข้ากันหน่อย เสร็จแล้วปุ๊บวันนี้ผมจะใส่น้ำพริกอยู่สองกระซัดนี่คือน้ำพริกของลำปางนี่นะครับ ใส่หมดเลย หอมนะครับน้ำพริกลำปางนี่ เอาเข้ากันเนาะ นี่นะครับ ลาบ หัวไข่เป็นคนเนี้ยเป็นเจ้าแหลกนี่นะลาบนี่นะ เนาะ ต่อไปก็ใส่ วันไหนนะครับมีตับ มี อันนี้นะกระเพาะมัน นะครับแล้วก็อันนี้คืออย่างนะ มีหนังหมูนะครับใส่ลงไปเลย นี่ดูน่ากินเลยเนาะ แบบย่อๆสั้นๆเลย ปวดข้อปวดแขนนะครับ งอนข้ออันนี้ให้หน่อย เติมพลังแขน นี่กำลังวังช้าบ้างหน่อยนะครับนี่ <laughs>
แม่
สิ่งที่สำคัญนะครับอันนี้คือ ผักไผ่หอมดวนหอมป้อมต้นต้นหอมเนาะ เป็นความจริงมาแล้วเดี๋ยวขอจิ้มกันว่ามันเป็นไงของ นี่โอ้โห เดี๋ยวขอเอาเอาเอาอันนี้พักจิ้มกันนะ จิ้มกันนะครับ
น้ำ
อืม
น้ำมูน้ำมู
จางน้ำปลาหน่อยเดี๋ยวครับ ผมจะใช้น้ำปลาเนาะ ผมจะใส่เกลือก่อน เราต้องใส่ตีนมือเนี่ยก่อนจะได้หู้นะครับว่า น้ำพริกแบบสู้บ่ไหว ในเจ้าของเวียงกระเป๋านะครับใช่ครับ โอ้ลาบเหนียว เนี่ยเร็วได้กินเร็วนะครับน่าจ้าก็ได้กินจ้าเนาะ เอาทายหันหน้าคนน้อยนะ โอ้นี่นะคนในนี่สำคัญนะครับ กินลาบเนี่ยนะกินลาบกินซ่าเนี่ยคนในเนี่ยนะขาดตุ้มเลยนะครับ อือหือ สุดยอด น้ำพริกสองกระซับเนี่ยมารวมกันนะครับสุดยอดเลย มันหอม มีกลิ่นหอมนะ เติม กำลังแขนกัน นะ เดี๋ยวขอจิ้มกันนะครับ อือหือหอมมาก เดี๋ยวจะลองจิ้มให้หน่อยนะ จิ้มนะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับเดี๋ยวจะตั้งกล้องนะ นี่เขาเขานึ่ง นี่กินเป็นตัวอย่างหน่อยนี่ เนี่ยองค์องค์ขลงควายนอนนี่นะครับ องค์ขลงควายนอน นี่ก็ผักกาดคิวให้หน่อย นี่นะครับผักกาดคิว เออ อืม มันมีกลิ่นมาแล้วประกัน อืม เดี๋ยวเบื้องต้นแค่นี้ก่อน นะครับเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องให้ดูโอเค ครับหลังจากที่นะครับเนี่ยลาบเสร็จแล้วเนาะนี่ นี่ พี่ก็ลองจิ้มรอบนี้กินของแต่ละ อืม เหมาะนะครับ หนังมันเนี่ยเหมาะเนี่ย ผักกาดในคาดมันได้นะ มันสับคิว อืม มันถึงเหมาะเลยเหรอ มากินด้วยกันนะครับ ก็ผักกาดขาวก็ได้ ผักกาด เขียวก็ได้ ลาบนี่ถ้ามีคนไหนนี่แย่เลยนะ อืม แล้วแต่นะครับใครจะกินดิบกินสุกแล้วแต่มักเนาะ ได้ส่งเสริมนะครับ ให้นี่หมดเลย หมูสามชั้นทอดให้หน่อย จำจำนิด
iPad มันทำ
ฮะ
iPad
เดี๋ยวเดี๋ยวหาเงินได้ก่อน ทำสองกำ นี่นะครับเดี๋ยว เดี๋ยวก็ขออยากจบคลิปนี้เนาะกับกำนี่มะมะเน่นๆ ใหญ่ๆมะมะ จริงๆทำมาครับ อืม อืม <laughs> น้องอินเตอร์นะครับนี่นะ <laughs> เนาะ ปิดท้ายด้วย น้ำยาเพิ่มกำลังแขน ครับผมขออนุญาต จบคลิปนี้ไปแค่นี้ก่อนนะครับครับผม มีเด็กบางคนเริ่มมานิ่งละ <laughs> เริ่มมาอยู่มานิ่งละ ครับผมคลิปนี้นะครับผู้หมายก็จะจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนสวัสดีครับผม